อง ว้าย ป๊าด พี่น้อง ว้าว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้มาพร้อมกับจอมป่วนจ้าพี่น้องจ้า วันนี้น้องเปียโนน้อยจะพามากินอะไร หมากเหม่าจ้า
หมากเหม่าค่ะ
มา มาจ้า ป๊าด พี่น้อง พวงบักใหญ่ กินเบิดนี่สิไปขี้ใสๆ จ้ะ นี่ อู้ ว้าว มาพร้อมกับน้ำปลาร้าคู่ใจ น้ำปลาแดกแม่ผู้ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ คำแรกแหกหมานพี่น้องจ้ะ เอ้า พี่น้อง ว้าย ป๊าด พี่น้องจ้ะ อุ้ย พี่น้อง เลิศ
น้องเหนียว น้อง
ป๊าด พี่น้อง
แม่ แม่ ไปแม่
ถาม โอ้ แมงวันมาแล้ว
ไป โอเค แม่จ๋า แม่จ๋า
นี่ลูก
ไข่แม่
กินเม็ดดำๆ ดำๆ
ดำๆ เผ็ด
เปรี้ยวเหรอ
เผ็ด
โอ้ เผ็ด หนูก็ไปกินตรงที่มันเผ็ดไงลูก มันโดนพริกแม่
กินอันนี้ได้แม่ แม่นั่นแม่มัน
แซ่บ ส้มพี่น้อง ปาด มันแข็ง
เปรี้ยวบ่ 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 น้ำจุกน้ำ
อ่ะ ส้มพี่น้อง
ป๊าด แม่
แซ่บ
ส้มบ่
ส้มหลาย เอาละจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาแดกอันนี้กินกับหยังก็แซ่บจ้ะ โอ้ย กินบ่เบิดดอกเด้อพี่น้อง อย่ามาท้วงเด้อว่ากินบ่เบิด กินเบิดนี่สิไปขี้ใส่ไสจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอาละจ้ะพี่น้องจ้า เมนูมื้อนี้ก็แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า <sighs> ส่วง ไปละพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินนะเด้อจ้า ค่ะ สวัสดีจ้า